ใครสแกนหน้ายืนยันตัวตนไม่ผ่านฟังทางนี้ครับ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด เริ่มแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งต้องสมัครสมาชิกก่อน แต่ว่ามีหลายคนที่ไม่สามารถสมัครได้ เนื่องจากไม่ผ่านในขั้นตอนการสแกนหน้า ปัญหานี้มีวิธีแก้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ ห้า ช่องทางดังนี้ครับ ช่องทางแรกคือตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐนะครับ หรือว่าตู้คีออสโดยใช้บัตรประชาชนแล้วก็สมาร์ทโฟน เสียบบัตรไปที่ตู้แล้วปฏิบัติตามขั้นตอนที่ปรากฏที่หน้าจอ ช่องทางที่สองคือโหลดแอปไทยดีครับ หรือว่าชื่อเดิมคือดีโดป้าของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จากนั้นท่านก็เข้าแอปทางรัฐ กดปุ่มเข้าสู่ระบบแล้วเชื่อมโยงข้อมูลจากไทยดี ช่องทางที่สามคือยืนยันตัวตนแอปทางรัฐผ่านตู้บุญเติมนะครับเลือกเมนูทางรัฐแล้วก็ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอ ช่องทางที่สี่คือยืนยันตัวตนผ่านแอป เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ แล้วก็นำ คิว อาร์ Code ไปแจ้งกับพนักงาน และช่องทางที่ห้าก็คือไปรษณีย์ทุกสาขาครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวกแบบ Walk-in ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อช่วยประชาชนในการลงทะเบียนได้แก่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ ที่ทำการไปรษณีย์ หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตเอกชน และร้านค้าให้บริการ ธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือว่าธกส หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศครับ เมื่อท่านได้ยืนยันตัวตนและลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ ในแอปทางรัฐจะแจ้งผลว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านในวันที่ยี่สิบสอง กันยายน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ครับ วันนี้ถือเป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนได้ถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นะครับ ถ้าใครลงวันนี้ไม่ได้อาจจะมีคนลงเยอะนะครับ สามารถไปลงในวันถัดไปได้ มีข้อสงสัยสอบถามที่สายด่วน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่ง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  ครับ